สวัสดีค่ะ แม็กติดยางถอดป้ายแดงนะคะ เส้นสีแจ่มครบเลยจ้า นี่นะคะ ลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจนะคะ สามารถโทรสอบถามได้ที่ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ ห้า เก้า ห้า หนึ่ง นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือขัดทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็น มิว เอ็กซ์ นะคะ สองหกห้า ห้าสิบ ยี่สิบ นะคะ ชุดนี้อยู่ที่ สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ แถมฟรีน็อตล้อนะคะ เส้นสีแจ่มครบเลย นี่ นี่นะคะ สวยมาก ชุดถัดมาเป็น มิว เอ็กซ์ ตัวรองท็อปนะคะ ตัวนี้ขอบสิบแปด สองหกห้า หกสิบ สิบแปด นะคะ Bridgestone เส้นสีแจ่มครบเลยนะคะ นี่ อันนี้แพนกล้องลงมาช้าๆเลย สวยมาก สวยไม่ไหวนะคะ แดง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเลย ลูกค้านะคะ สามารถเข้ามาใส่ถ่วงฟรีได้ที่ร้านเลยนะคะ นี่ ตัวนี้เป็นสเทลนะคะ สีดำติดยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด ตัวนี้เป็นยางประกอบของที่ร้านนะคะ เส้นสีสวยมาก ยางเปล่าก็แยกขายนะคะ ยางเปล่าอยู่ที่ สองหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ นี่ สวยมาก ถัดมานะคะ ตัวนี้เดี๋ยวแพนกล้องแป๊บหนึ่ง ตัวนี้นะคะจะเป็นขอบ สิบเจ็ด นะคะ อีซูซุ ตอนนี้จะมีอยู่ สอง รุ่นเลยแบบที่ทุกท่านเห็นในกล้องนะคะ อีกหนึ่งตัวจะเป็น Dunlop อีกหนึ่งตัวจะเป็นบิด Bridgestone นะคะ ทางด้านขวามือจะเป็น Bridgestone นะคะ สองห้าหกห้าสิบเจ็ด นะคะ ดู นี่นะคะ ราคาต่างกันนะคะ เนี่ย ความสวยความคมชัดนะคะ ยังไง Bridgestone จะเส้นเหลืองนะคะ Dunlop จะเส้นฟ้าแบบนี้ นี่นะคะ มีหลายตัวนะคะ อันนี้คือให้ดูคร่าวๆนะคะ ลูกค้าสามารถนำล้อเก่ามาเทิร์นได้เลย สวยมาก นี่นะคะ นะคะ สวยมาก นี่ ขอบคุณลูกค้านะคะ ไว้วางใจไอ้เล็กนะคะ ยางป้ายแดงถอดนะคะ ของไอ้เล็กเอง เลือกเองกับมือ คัดเองทุกชุด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์จ้า ขอบคุณพี่น้องทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ